เข้าออกเป็นแล้วคุณตา
ใช่ใช่เขาเข้าแล้วเขามีแบบวิ่งจุกคนหนึ่งเขาเขาหนึ่งต่อสองไหวอ่ะพวกนั้นอ่ะ
เปิด
ใช่ครับ
ข้างหน้าตัวหนึ่งครับตึกนี้
อ๋อโอเคเออคิงเอ้ยข้างบนนี้เลยแล้ว
โอเค อ่า
Hey, disregard that.
ก็มีคิงอันหนึ่ง
อ๋ออ๋อ เอสเหรอ
กำลังโดดอยู่เลยครับ
พวก เอ ดี เอส เหรอ
เออ
สมัยก่อนผมมีปัญหาเขาอยู่สมัยผมเล่น พี เอส น่ะ
อืม
อืมผมก็ไปหนึ่งหนึ่ง
มันมีแต่เด็กน้อย
อืมมันมีแต่เด็กน้อยจริงๆผมก็ไปหนึ่งหนึ่งกับเขาอ่ะ F เอฟ โอ วี แปดสิบอ่ะโอ้โหเขาเล่นกับใคร
อืม
ก็เลยหา
โอ้ตังค์เยอะตังค์เยอะ
ทีมไม่เป็นเขาก็เลยพี่เขาก็เลยไม่อยู่
เสียเปรียบอ่ะ
เอ๊ะมีคิงเอ้ยมีอันนี้อยู่ข้างบนด้วย
ผมอ่ะ
Possible enemies here.
ใกล้แล้วพันห้าเราซื้อ loadout ได้แล้วครับ
ใช่โหลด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 มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ผมใส่ไว้แต่ไม่โดน
ว่าเรามีตังค์อยู่ที่โหลด
อ้าว
Ah, bounty target's gone dark.
ขึ้นแล้ว
We lost the
นี่ครับได้
เงิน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 
contract.
ได้ loadout แล้ว
เออมันตกแล้วนะตก แล้ว
Loadout drop headed your way.
โอ้ไกลมากพอสมควร
ซื้อเองก็ได้ครับลุง
อยู่ในร้านนะ
นี่ครับทางทางผมอะลงมา
มา
มีแล้วใกล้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 ยิง
Gas is closing in.
กันอยู่
Get to the new safe zone.
เฮ้ยเฮ้ยใกล้ ใกล้ใกล้ใกล้
ใกล้มากเลย
ลงมาซื้อเลยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูพวกมันให้
ยิง
ตายหนึ่งดาวหนึ่งนี่
Visual.
นี่ไม่
ตายแล้วสองตัว
เดี๋ยวผมเข้าคุณท็อป
ไปครับ
เลยตัวนึง
เพื่อนมันอยู่ในนี้สองตัว
อีกในบ้านอีกตัวหนึ่ง
Heads on a swivel here.
สองตัว
ผมผมก่อน
Watch your... Check fire! Check fire!
ไว้ไว้ไว้
ตะกี้มีอีกทีมหนึ่ง
ที่หนึ่งข้างหน้าข้างหน้า
ใช่ครับระวัง
You got gas moving in.
ไป เราขยับไป
เดี๋ยวเราเก็บ ใช่
เก็บได้นะเก็บได้นะ
เออหลบได้ได้อยู่
เราเราเราเก็บโหลดนู้นก่อนก็ได้
นี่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 ต้องโหลดต้องโหลดต้องโหลด
Move to the safe zone.
มันน่าจะ
เก็บไปเลย
ระวังระวังในในพงหญ้า
แตกหนึ่งขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
มีคนยิง มีคนยิงสไน ไว้จากข้างบนครับ
Tossing smoke grenade!
บนหลังคาครับบนหลังคาใหญ่เลย
แล้ว เราออกจากตรงนี้ก่อนครับโล่งว่ะ
เออ
ผมว่า
ตรงนี้มันโล่งไปครับ
หมอกบีบ ใช่หมอกบีบคนด้วย
วิ่งซ้ายขวาวิ่งซ้ายขวา
เอ๊ะมันดูเราอยู่นั่นอ่ะ
เอายังยากอยู่
ขึ้นไม่ได้
โดนไม่อยู่
ถ้าขึ้นบันไดนะถ้าขึ้นบันไดนะเวียนหัวผมบอกเลย ตึกตึกเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สูงขนาดนี้
เมื่อผมไม่ขึ้นแล้วคนนึงอะ รอหมอกบีบมันโดดมาน่ะขึ้นขึ้นลูกสลิงขึ้นตึก
แล้วก็อย่างสูงเลยตึก
Lagi apa tapi
เดี๋ยวรอโดดเข้าวงพอดีแล้วครับ
ดาว เรียบร้อย
หมอก
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
หมอกมาแล้ว
Keep eyes on this area.
เอาคอฟฟี่เลยดีกว่าเรา
ได้ได้ได้เราเข้าวงแล้ว ไปแล้ว เฮ้ยมีมีมีตึก เรา นี่มีอยู่ข้างบน
Watch for enemies here.
ได้แล้ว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 
มันมันมันอยู่ตรงบันได
รอให้ผมรอให้
รอด้วยเดี๋ยวผมเอาฮอขึ้นไปเลย
เดี๋ยว ไม่รู้มีอีกหรือเปล่านะ
ยิงให้ผมหน่อยนะ
ได้ครับ
ผมผมลูดสลิงขึ้นไป
เมื่อกี้ผมได้เป็นหนึ่ง
หายไปแล้ว
ข้างบนไม่เจอครับ
โอเคครับ แรก ใครเอากล่องกระสุนไหมแจ้งได้เนอะ
อยู่ในตึกหรือเปล่า
ได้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 พอดีเดี๋ยวผมยังได้ ก็ผมมีอยู่ผมมีอยู่
Here! Top off your ammo!
ได้อยู่
เอ๊ะไม่เป็นไรครับ
ทันอยู่ทันอยู่ทีที่ผมกองนะ
เปิดเลยครับผมมีกล่องหนึ่งอะกล่องกระสุนเนี่ย
ขอบครับ
ยิงมันระวังนะ
มันเล็งเราแล้ว
มันมีสไนด์
ผมเปิดอยู่อีกครั้งหนึ่ง
Need recon overhead!
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
คุณท็อปเดินกับผม
เข้าเลยเข้าเลย วางแอร์
ลงโดน ไปหนึ่ง
Throwing Semtex!
เข้านี่เลย
อยู่ตรงคอนอยู่ตรงคอน
นี่เจอแล้ว
เหลืออีกตัวหนึ่ง
อยู่อยู่กับผมอยู่ในบ้าน
คุณคุณเซนอยู่คุณเซน
You got gas inbound. Safe zone relocated.
ร้อยแล้ว
เขาเรียก
แต่ระวังโดนเนาะ
โดน โดน
Supply crates are restocked. Advise to load up now.
เดี๋ยวผมไปซื้อยูให้เดี๋ยวผมซื้อยูให้อยู่ตรงนี้เอง
เหลือ อีก
ได้ครับ
เออดรอปดรอปเงินให้ผมเลยฮะ
คุณท็อปในรถไฟมีในหน้าผมหน้าผม
เฮ้ยมามามีคน
ใส่กอก่อนใจเ
มีเพื่อนมัน อยู่ในโกดัง
ยังอยู่ในโกดังอีก เดี๋ยวไป ชุบเดี๋ยวไปชุบไม่เป็นไร
Your squad mate has entered the gulag.
ผมชุบแล้ว ผมมีแพ้
They'll need to survive to redeploy.
ลุแบบลุงกำนันเข้ากูแบบ
อ๋อยังมีกูแหลกอยู่ไม่เป็นไรข้างหน้ามีข้างหน้ามี
ใช่ใช่ครับ
ข้างหน้ามีตรงตรง mark แดง
Gas is moving.
เก็บเก็บเกาะชุบคนหนึ่งได้ไหมครับเนี่ย
ได้ได้ได้ไม่ไม่เป็นไรฮะเออกัปตันยังมีกูแหลกอยู่
มีใครเล่นเกาะชุบไหมครับ
โอเคเยี่ยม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 
ไม่ครับเกาะเกาะชุบเร็วครับถ้าในทีมเราเหลือแค่บัญชี
อ๋ออ๋อมามามาเลยอยู่ตรงไหนฮะ
Get to the safe zone.
โอเค
ผมใส่ เกาะสอง
Your squad mate was sent to the gulag.
มี self
ผมยังอยู่ในกูแหลกต่ออยู่เลย
They'll fight for a chance to redeploy.
มันน่าจะ
ผมฆ่าเขาตายแล้วเมื่อกี้อ่ะผมก็มาตายอีกแล้วผมก็เข้ากูแหลกต่อ
วิ่ง เอ้า
<laughs>
เกม
อ๋อมีโอกาสครั้งที่สอง
ใช่เพราะว่าผมฆ่าเขาตายไง มันตายพร้อมกัน
โอ้อ๋อ
Heads up, an enemy squad marked you as a bounty target.
ผมพันสองขีด
บัฟหรือเปล่า มันจะบัฟหรือเปล่าลืมเลย
ตอนนี้ผมอยู่ในคุกนี่
ผมกดชุบไม่ได้ด้วย
โอ้ย
เออไม่ได้ชุบไม่ได้เพราะว่ายังอยู่ในกูแหลก
ตายแล้ว ไม่เป็นไร
โน้ผมยืนนะนี่ ยืนดูแมป เอาผมเข้า
They survive,
ครับ
they redeploy.
โอ้ย ไป
One's down.
เอ้ยสวนหมด
ไม่เป็นไร
<laughs> สวนหมด
ผมเจอจีนด้วย
โอ้โหไม่รอด โดน
อาตมาพายโยกอ๋อ แก๊งไทยแก๊งไทย
ผมก็ไม่น่ารอด แตก วงแรงเหลือเกิน เกือบแล้วล่ะพี่ท็อปกระสุนหมดพอดี ได้ตัวเดียวมันเหลือสองตัว
ไม่เป็นไรฮะชิวๆผมไม่รู้มันซ้อนอยู่สามมันมีตัวซ้อนอยู่ข้างนอกอีกหนึ่งคอยดัก
โอ้โหวงมันใหญ่เลย
อืม
เหลือสิบสองทีม มีที่เล่นอยู่
อืม
ตายเร็ว
ขับ เบรกรถไฟอ่ะ
ตายกันเร็วมาก
ตอนแรกเราตายตรงไหนอ่ะ
ผมจะบวกได้ไหมเนี่ย
ผมลืมแล้ว
นี่เราตายในนี้
No one left to fight here. Stand by for redeployment.
ผมได้ฟรีเฉย ไม่เป็นไรผมมีตังค์ชุบอยู่
Gulag is closed until further notice. Your squad mate failed their mission. They're headed back to base.
เดี๋ยวพี่ซื้อ
You got a loadout drop inbound.
Got a boat here.
โดดเรือ
โหลดลง
ไปแล้วหวาดเสียว
เลยมีปืนวิ่งไปทุบ
ผมพลาดครับ
ปืนไม่สำคัญเอาก่อน
Gas is closing in.
หาทางเข้าไปอยู่ในตึกเลย มี
All squad members are in the safe zone.
อืม สวยครับ กล่องมันแตกแล้ว
Top twenty-five, well done.
Easy, soldier. You'll make it.
ผมแม่งก็ชอบยืนวัดซะด้วยนะ
Throwing smoke!
รู้ว่าเกาะแตกแล้วผมก็ยืนวัดอยู่นั่นแหละ
มันวัดกันห้าสิบห้าสิบนะพี่
อ้อมเลยดีกว่า
เกาะผมเหลือแผ่นเดียวแล้วผมหากเกาะก่อน
ตึกไม่น่า
สาย รอ
ทุกอย่าง
รออ้อมมา
เฮ้ยหลัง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 
สายที่
โอ้โหแม่งทั้งตี้
วัน ที่มันเลยวันนี้ ผมไปนั่งอ่านใน
เฮ้ยมันมาแล้วเว้ย
Ready up. You're heading back out.
มาแล้ว
ไปรวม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 กันก่อน
โหลดเลยไหม
เพราะปืนเราไม่ค่อยดีเรารวมตัวกันก่อน
ไม่โหดเลยก็ได้ครับ
โหโหลดไปรอรอโหลดเลย
Enemies dropping into the A O.
เราไปรอที่โหลดครับ
เฮ้ยแต่ว่ามันได้อยู่แต่ต้องลงน้ำ
ครับ
Planting mine!
มันมันโหมกันนะ ล่าสุดเจอตรงนี้ฮะ
เยอะไหมครับคุณลุงกำนันตรงนั้นอ่ะ
เยอะเยอะเยอะ เราเลยยิงแพ้ เราเลยยิงไม่ได้อยู่
เฮ้ยข้างหน้ามี
เราต้องเล่นต้องเล่นตรงเนี้ย
Gas is inbound, marking a new safe zone.
โอ้แรงแรงซะด้วย
It's down to ten. Win.
โอ้โหเหี้ยแรง
อะไรนี่
มีตัวตรงม้าเขียว
แม่งแรง
ไปครับ
แรงจริงครับ
วิ่งเลยครับ
วิ่งเข้า
Gas is moving. The safe zone is far from your location.
เหลือ เขาเหลือสองทีมสี่คน
Get moving, pronto.
ทีมสี่คนทีมเขาก็ไม่ครบ
เนินเลยครับ
ไอ้ซ้ายมือซ้ายมือเอาเอาเอาใกล้ใกล้เราก่อนครับ
ตรงนี้ตรงนี้
ไม่งั้น ปล่อยเขาบวกกันแล้ว
Possible enemy.
โอ้ยกระสุนไม่มี ท็อปมีกระสุนป่ะ
มีครับ
ขอหน่อยขอหน่อยหมดตัว
เออาร์นะ
ยายา ตายแล้ว
เหลือเหลือเหลือสองตัวสุดท้ายเหลือ
โอ้ยเฮียเหลือสี่อันเวแล้ว เอา เอส เอ็มจี
ผมพาผมพา
ผมไปก่อนไหม
ได้ได้
ตามผมหน่อยตามผมหน่อย
ยัดลง
อยู่
เขาเขาเขาหลงมอท่าผมอยู่
โอเคโอเคโอเค
เนี่ยเนี่ยแถวเนี้ยแถวซ้ายมือผมเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวลง reload ก่อน
เจ็บแล้วเจ็บแล้วตามแดงแล้ว
ป๊อปป๊อป
Need medical! Throwing shock stick!
Gas is moving in. New safe zone located.
ดาวดาวดาวเด็กเล็ก
เอาเว้ย
แตก
Some bitches picked the wrong fight. Way to get it done.
รู้สึกจะทุกครั้งเลยผมไม่ค่อยมี